ดังไปไหมครับ
자란 내 맘 따뜻한 이해로 다 안아줘서
คิดถึงเหมือนกันพี่นุก มิกดูวินเซนโซไหมยังไม่ได้ดูเลยฮะ ช่วงนี้สอบไง
로 아플 때면 차가워진 사이가 견딜 수
สักหน่อย
안해 불안한 지금이라도 영원하고 싶다고 너를 바라보다
มหากรรมไลฟ์แห่งเจมหรอวันนี้มีคนไลฟ์เยอะเหรอครับ
너를 만나
สอบเสร็จวันไหน สอบเสร็จยี่สิบเอ็ดครับผม ปอนสอบเสร็จยังอะ ไอ้ ทุย วันนี้ว่างเหรอครับ ไม่ว่างเหรอครับ แต่ว่าอ่านเยอะแล้ววันนี้ก็เลยแบบ อยากพัก บ้านเบสนี่เขาทำงานดีจริงๆเลยนะครับผม เยี่ยม ให้ไปเลย เรื่องสอบเราจะไม่พูดถึง <laughs> ดีค่ะน้องแทน เสียงขึ้นจมูกเปล่า มันขึ้นจมูกเพราะว่า เนี่ยดูดิ มิกเอากล่องลังกับเสื้อ มา แล้วแบบมันแบบฝุ่นมันเยอะมากตอนเนี้ย แล้วแบบมีเป็นภูมิแพ้
못해준 게 더 많아서 미안해.
อืม
이기적이고
โอ้อะไรอะ
불안한 내가 너에게만은 잘하고 싶었어.
โอ้ you look like Chandra Park <laughs> อ๋อ thank you ครับ ทุกคนครับผม ไม่ดูดฝุ่น มันดูดไม่ได้อะพี่ มันแบบว่า ฝุ่นมันมากับเสื้อ มันมากับ กับลังอะแล้วมันแบบเป็นกระดาษอะไรเงี้ย เก็บเอต้องมาแล้วป่ะ ครับ ระวังปวด โอ้โหน้ำมูก อยากได้เสื้อครับผม ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ซื้อบัตร Earth Mix Love at First Sight Meeting นะครับ เออเออ Earth Mix Love at First Light Fan Meeting นะครับผม ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานี้นะครับ ตอนนี้เหลือบัตร เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ สามารถซื้อได้เรื่อยๆนะครับ เราจะมีโชว์วันที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับ เวลาบ่ายสามโมงฮะ ทุกคนอย่าแซวน้ำมูกมิกอะเขินเลยอะ มันจามอะ ดูแลสุขภาพครับผมทุกคนด้วยนะ ไม่ ไม่ได้ไม่สบายเป็นภูมิแพ้ฮะ แล้วฝุ่นมันเยอะช่วงนี้ ทุกคนอยู่ในเทศกาล final เหมือนมิกไหมฮะ จริงๆก็เอาผมขึ้นก็ไม่รอดเหมือนกันนะเนี่ย ผมยาวอะ เออ ไม่ได้ไปตัดเลยอะ พี่มิกกินข้าวหรือยังกินแล้วครับผม หนูสอบเสร็จแล้วดีใจด้วยครับผม ผู้ผมสอบพรุ่งนี้ก็ปิดจบหนึ่งปี <laughs> จบปีหนึ่งอ๋อ ว่าไงพี่โก้ หาเพลงกันดีกว่า เพลงอะไรดีครับทุกคน ขอเพลงบางทัน นี่ตอนนี้พี่ชอบเพลงนี้
โลกที่เธอแบกทั้ง
แบกฉันใด
โลกที่มันดูโหดร้าย
โหดร้าย ใช่ไหม คำไม่เฉยคำเลยจ้ะ
ไม่เป็นใจคนไม่เป็นใจใช่ไหม
เออจริงก็ ก็ต้องเพลงคนแบบไหนล่ะปะพูดขนาดนี้
คิดว่ามันไม่เหลือ
ไม่ใคร
ถูกทำร้
คนแบบไหน มิกเป็นคนแบบไหน ปากแห้งอะ
ข้างบนนั้นอากาศนั้น คงจะดีใช่ไหม
พระเอก เอ็ม วี นี่มันดีจริงๆครับผม
ฉันไม่มีวันที่จะได้ขึ้นไป
ทุกคนครับฝากด้วยนะครับวันศุกร์นี้ฮะ เวลาสองทุ่มครึ่งที่ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับผม ปลาบนฟ้าฮะ
มันคงเป็นได้เพียงแค่ฝัน แม้ฉันพยายามจะเดินเข้าไปเหมือนว่าเธอก็จริงห่างไปไกล ไม่มีทาง อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรัก
ต้องเป็นคนแบบไหน
จะมีทางไหนที่ทำให้เธอมองที่ฉันบ้างไหม ฉันยินดีจะทำฉันจะทำแม้อยากเย็นเท่าไร หรือไม่ว่าจะทำยังไง
ก็เป็นได้แค่คนนอกปุ๊กปิ๊ก พี่เต้คิดถึงอ่ะ
ต้องเป็นคนแบบไหน ไม่มีทางขึ้นไปบนฟ้า ไม่ใช่ฉันใช่ไหม
อยากไปตัดผมแล้วอะทุกคนมันเริ่มยาวแล้วอะ ว่าปะ
แม้ฉัน
พยายามจะทำเท่าไร
ดูเหมือนมันมีประโยชน์อะไร
และมันคงเป็นได้เพียงแค่ฝัน
แม้ฉันพยายามจะเดินเข้าไป
เหมือนว่าเธอก็จริงห่างไปไกล
ไม่มีทาง
อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรัก
ต้องเป็นคนแบบไหนจะมีทางไหนที่ทำให้เธอ
มองที่ฉันบ้างไหม ทุกคนสามารถไปโหลดเพลงนี้ได้นะครับผม
ทำแม้อยากเย็นเท่าไร หรือไม่
ว่าจะทำยังไง
ก็เป็นได้แค่คนนอกสายตา
ขอให้ทุกคนมี passion ในการอ่าน final นะครับ เพราะผมก็มาเอา passion จากทุกคนเนี่ยแหละฮะ พี่มิกแบ่งเวลายังไง อืม พูดยากจังเลยอันนี้ ก็อ่านไม่มาตื่นสุดท้ายมันก็อ่านทันจริงๆนะอย่างแบบวันนั้นเว้ยมิกไปแบบอัดเพลงมาใช่ปะแล้วก็มันยังเหลืออีกอีกอีกเยอะอยู่แบบที่จะสอบอะไรเงี้ย ให้เวลาอีกห้านาที <laughs> ขอก่อนอยากอะอยากพักแล้วอะ ได้แค่คนนอกสายตา ต้องเป็นคนแบบไหน อุ๊ย ฉันใช่ไหม เมื่อกี้ลองเพียนด้วย เพลงเพอจังธรรมดาครับผมนักร้องดีฮะ หนูควรซื้อขาตั้งโทรศัพท์ <laughs> อยากทำ Study with me อีกอะ แต่ว่าจะไม่น่าจะ study ละ เออเขาบอกถ้างอแงจะโบยค่ะ ก็มาดิครับ หยุดจีบกันในไลน์ฉันได้แล้วปอนภูวิน ควรแบบไหน ก็คือตอนนี้บ้านเบสทำสามอย่างขายบัตร ขายปลาบนฟ้าล่าสุดขายเพลง เฮ้ยมัน number one จริงๆสามารถไปฟังกันได้นะครับ แต่ตอนนี้มาคุยเล่นกันดีกว่า
ที่คิดถึงเขา
ครั้งเดียว
เกือบจะทำเป็น
ว่าไม่รู้แล้วเชียว
แต่อดห่วงเธอไม่ไหว จะบอกอะไรให้เอาไหมอยากให้หิมะตกในประเทศไทยอาจมีนะ
ไหนอะ พี่บอยกับไม้แขวน ทุกคนครับผม มีข่าวดีจะบอกด้วย คือมิกเพิ่งไปซื้อแมวมาใช่ปะ แต่น้องยังไม่ได้หรอก
มันก็คงจะเหงา มันจะดีกว่าไหมถ้ารักคนที่รักเราลองมองข้างๆสิแล้วเธอจะ
ทุกคน ทุกคนคิดยังไงกับการที่มิกตั้งชื่อแมวมิกว่าสมพรครับ แต่มิกก็มันน่ารักดีนะ พี่ขอบัตรดู วี ไอ พี ดูในตู้ได้ไหม ไม่รู้เลยครับ เพลงดังไปไหมครับ เป็นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ครับ ชื่อจริงคือน้องสมพร ควรเปลี่ยน เฮ้ยเธอมัน แต่น้องเกิดที่ไทยเลยพี่เต น้องต้องฟังภาษาไทยรู้เรื่องหรือปะ พี่เอาชื่อนี้จริงเหรอ เหมือนว่ามันเป็นพรเราได้เลี้ยงแมวอะไรเงี้ยเอ้ยอยากเล่าเรื่องตอนซื้อมาก แต่เดี๋ยวไว้เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังว่าแบบ มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากกว่าจะได้ซื้ออะไรเงี้ย ถ้ามีตัวชื่อสมหวังไม่อีกอีกตัวหนึ่งชื่อสมสมศักดิ์ Can you see อ๋อไม่มีนามสกุลเลยดิ สมพร ไม่ชื่อถ้าถ้าไม่ชื่อจริงชื่อสมพรแต่ว่าชื่อเล่นชื่อโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ ฟังเพลงอะไรกันดีครับหลังจากนี้เอ้ยต้องเพลงนี้แล้วปะ เพราะสายตาฉันมันโกหกไม่เป็น ทำไมเราร้องแล้วมันไม่เหมือนเพลงพี่เอิร์ธเลยวะ เรา หยุดตรงนี้แค่เท่านี้เข้าใจไหม ท่องเอาไว้บอกหัวใจให้หยุดฟัง
เมื่อความจริงคงไม่เป็นเหมือนนิทาน
ที่ เธอ ที่มีแค่เธอกับฉันกับความรักที่สวยงาม
ให้อยากปิดไว้ให้หลัง
จะสุด ทำยังไงไม่ให้เธอได้รู้
อย่าให้
ใต้ตาโกหกไม่เป็น จริงครับ
สายตา อย่าไปเผยความในใจเก็บเอาไว้แค่ในใจที่ฉันสบตา ไม่ได้ กลัวเธอได้ยินคำข้างในของสายตาฉันมันโกหกไม่เป็น ถ้าใจฉันและใจเธอไม่ต่างกัน
ทำไมเธอยิ้มด้วยบุรุษทำไมอ่ะ
ส ว่าฉันนั้นคิดอย่างไร ช่วยมองตาแล้วฟังเสียงของหัวใจ แล้วเธอจะได้ยิน คำคำนั้
อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม
น
ตอนนี้อยากได้ passion ฮะในการอ่านหนังสือต่อเพราะไม่มีแล้วตอนนี้
ทำยังไงไม่ให้เธอได้รู้ อย่าให้เธอมอง
แอบเขินเหมือนกันนะวันเนี้ยเปิดหน้าผากหน้าสดด้วย
อย่าไปเผยความในใจเก็บเอาไว้แค่ในใจที่ฉันสบตา ไม่ได้ กลัวเธอได้ยินคำข้างในของสายตาฉันมันโกหกไม่เป็น
เสาร์นี้ทำเมนูอะไรไม่บอกครับพี่พศ เราต้องเกียมดูนะฮะ จะอ่านฉันมาไม่อ่านจะไปแล้วไปไหน
สายตา แล้วเธอจะได้ยิน แค่เธอมองตา เธอจะได้ยินคำข้างในของสายตาฉันมันโกหกไม่เป็น
พี่จูสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่จูสวัสดีครับ
เจอกันฮะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับกระแดบแก๊บ แมวพันธุ์อะไร แมวพันธุ์ British Short Short
ของมิกเนี่ย
British Short Fold ไม่ใช่ บิอ๋อ British Shorthair ใช่
อยากให้เธอมอง
แล้ว Short Fold มาจากไหน
ตา แล้วเธอจะได้ยิน แค่เธอมองตา เธอจะได้ยินคำข้างในเพราะสายตาฉันมันโกหกไม่เป็น
ขอเพลงครึ่งชีวิตเอ้ยทุกคนครับผมอาขายอีกแล้ว เอ็ม วี เพลงแรกในชีวิตมิกนะครับ ก็คือ ก็คือครึ่งชีวิตทั้งจิตใจ รอชื่อด้อมเหมือนกันครับผม ตึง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 
เก็บทุกสิ่ง
แต่ต้องบอกเลยว่าเพลงนี้ร้องยากมากแบบพี่นิวพี่จิ๋วเก่งจริงๆอ่ะ
ทิ้งไว้ ทุกอย่างออกจากสายตา
เพลงมันแบบอย่างนี้ตลอดเวลาแหละขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงแบบคีย์แบบร้องยากอ่ะ
อะไรที่ทำให้คิดถึงแต่เธอ เก็บอดีตีจากใจ
ด จากใจ
ลบความทรงจำเรื่องเธอ
ด้อมหยิบหลัง
เปลี่ยนตัวเองจากเดิมเพื่อเริ่มต้นใหม่
ใครหยิบ ไม่มีนะ
เข้าใจว่าเดินมาไกลมากแล้วจากตรงนั้น เข้าใจว่าฉันลืมเธอได้แล้วไปจากใจ
เฮ้ยเป็นสิวว่า
เสียง ที่เพลอคิดถึงน้ำตา
มันก็เลย
มันก็ไหล
พี่เกิดวันอะไรคะเกิดวันพุธครับ อีกไม่ไหว ต่อให้
ฉันไปลืมเท่าไรเท่าไร
ไร
รู้ดีว่ามันไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่เคยจะชินกับวันที่
อยากผอมแล้วอะ
เหลือเธอ
หนึ่ง นาทีทำไมมันนานแสนนานเห็นหน้าเมื่อกี้แล้วอยากตบเอง
ที่ทำไมมันนานแสนนาน ทุกวันที่มันผ่านไปไม่เคย ง่ายเล
เลย
ย
โว้โว้โว้
ต่อให้ฉันได้พบกับใครต่อใคร แม้ฉันจะพยายามเปิดใจ ก็ไม่เคยมีใครสักคนจะแทนที่เธอ
ที่เธอ
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งของชีวิต
และหมดทั้งจิตใจ ยังเป็น
ใต้ตาเยอะมากเอาดีๆ
เธอ ถ้ามันผ่านไปนานกว่านี้ ใจมี
คนเกิดวันพุธดวงจะมีแฟนหน้าตาดีและมีแฟนคลับที่ไม่ปกติ
เข้า ฉัน ลืมเธอไหม อาจจะมี
ที่ไม่แปลกปกติไม่เบียว
ที่ฉันลืมเธอหมดใจ แต่จะใช้ชีวิตต่อไป เพื่อรอวันนั้น
ต่อให้
ต่อให้ฉันได้ลืมเท่าไรเท่าไร รู้ดีว่ามันไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่เคยจะชินกับวันที่ไม่เหลือเธอ
หนึ่งนาทีที่ไม่มันนานแสนนาน
ทุกวันที่มันผ่านไปไม่เคยง่ายเลย โอ้ ต่อให้ฉันได้พบกับใคร
สารภาพสมพรสมศักดิ์
แม้ฉันจะพยายามเปิดใจ
พุธกลางวันหรือกลางคืนเหมือนจะกลางคืนนะมิกไม่รู้ว่าเวลาตีสี่กว่าๆอย่างเงี้ย มันดูก้ำกึ่งระหว่างกลางคืนกับ
ครึ่งหนึ่งของ
กับตอนเช้าอ่ะเอ้ยนั่นแหละ
และหมดทั้ง
จิ
จิตใจ ยังเป็นของเธอ ช่วงเวลาที่ฉันรักเธอมันนานเท่าไร เพื่อลืมคงใช้มากกว่านั้น
ขอดีเจมีเปิดเพลง ก็เปิดอยู่นี่ไง
เท่าไรเท่าไร
Desanity Desanity ได้นอนบ้างไหมไม่ค่อยได้นอนเลยช่วงนี้แบบ
ไม่เคยจะชินกับวันที่
ไม่เหลือเธอ
หนึ่งนาทีที่ไม่มันนานแสนนาน
อยากแต่งงานกับสมพรฮะ เธอทำไมเธอทำแบบเนี้ย เออมายุ่งกับแมวฉันทำไม
ต่อให้ฉันได้พบกับใครต่อใคร แม้ฉันจะพยายามเปิดใจ ก็ไม่เคยมีใครสักคนจะแทนที่
ที่ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมทุกคนฮะ
ครึ่งหนึ่งของ
มิกใช้อะไรประทุนผิว โอ้ยใช้ซาเฟลกับพี่เอิร์ธเลยอะ
จิตใจ ยังเป็นของเธอ
มิกไม่ได้มีรักยิ้มหรอกครับ แต่มันอ้วน แล้วเวลายิ้มมันก็เลยดูแบบมีโฟขึ้นอะไรเงี้ย มีแบบความต่างชั้นของระดับไขมันและกล้ามเนื้อ ยอมลุ่งสายัน
ต่อให้ทำมันลืมเท่าไรเท่าไร รู้ดีว่ามันไม่เคยเปลี่ยนไป
นั่นแหละครับฝากอีกครั้งนะครับผม Earth Big Love at First Life Fan Meeting นะครับตอนนี้ซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ ก็ตอนนี้เหลือแต่บัตรเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมทุก เขาบอกว่าเอ้ยไม่ใช่เขาบอกว่าแล้วนี่จะบอกให้มันจะมีเขาเรียกว่า Special Limited Edition Card นะครับที่จะสุ่มให้หนึ่งร้อยคนนะครับเนี่ยก็อย่าลืมซื้อตั๋วมาดูกันวันที่ยี่สิบสามนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม